ดูคำถามก่อน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราได้คำตอบมาแล้วเราอยากจะตั้งคำถาม ส่วนใหญ่แบบฝึกหัดฝรั่งอ่ะเป็นอย่างนี้ มีคำตอบให้แล้วให้ตั้งคำถามเอง
ครับ
ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะถามอะไรดี
ใช่ครับ
เขาขึ้นต้นบอกว่า Nein ich habe keinen Hunger Nein ich habe keinen Hunger ไม่ ฉันไม่ได้หิวอะไรเลย เขาตอบว่าไม่ แสดงว่าคำถามจะต้องขึ้นต้นด้วยคำกริยา ต้องขึ้นด้วย
กิริยา
verb
ครับ
บอกไม่ ฉันไม่หิว แปลว่าจะถามว่าอะไรดี
ฉันไม่หิว คุณ กินข้าวไหม
คุณหิวไหม
เออคุณหิวไหม
ง่ายสุดเลย คุณหิวไหม
ครับ
เอาง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าไม่รู้จริงๆ อันนี้พอดีเขามีคำตอบให้เนาะ มีตัวอย่างให้ ถ้าไม่รู้จริงๆ เขาบอกว่าไม่ ฉันไม่ได้หิว ยืม Verb ตัวนี้มาค่ะ เห็นไหม มีความหิวกับไม่มีความหิว ถ้าตอบว่าฉันต้องถามคุณใช่ไหม เอา Verb มา Haben Sie
สี่ Hunger
Hunger ถามง่ายๆเลย
ครับ
คุณหิวไหม ไม่ ฉันไม่หิว เห็นไหม
ครับ
แต่ถ้าอยากถามว่ากินอะไรไหมก็ได้ อยากกินอะไรไหมก็ได้ ถูกไหม
ครับ
แบบที่เขาให้โจทย์มาบอกว่า Möchtest du etwas essen ก็ได้ แต่นั้นน่ะจะยากไป
อันนี้ง่ายกว่า
ถ้าไม่รู้จริงๆ มีตัวไหนให้ยืมไหม มี Verb ช่วยเราไหม เห็นไหมคะ
อยู่มาในประโยคนี้ใช่ไหม
ยืมประโยคเขามา ในเมื่อเราไม่รู้จะใช้กิริยาอะไรดี ถ้าไม่ได้กิริยาคือเราแต่งประโยคไม่ได้นะ
ครับ
มาดูข้อ2สิ ข้อ2บอกว่า Ein Brötchen mit Schinken bitte เอาขนมปังก้อนเล็กก้อนหนึ่งกับแฮมครับ อยู่ๆบอกว่าจะเอาเลย แสดงว่า ถามว่า เอาอะไร ถูกไหมอยากได้อะไร
ใช่ครับ
มันไม่มียามีนายนี่ ต้องเป็นตัวเวละ
ครับ
มันตอบเป็นสิ่งของของกินใช่ไหมคะ ถามหาของได้เลยก็คืออะไร ได้คำว่า
Was
was แน่ๆละ
was ครับ
ทีนี้จะเอาแวบอะไรมาใส่
Was
ขนมปังกับแฮมเนี่ย เอาทำอะไรได้ กินได้
กินได้ Was essen
Was
essen
essen Sie
Sie
ถามแค่นี้ก็ได้จบแล้วรู้เรื่อง ใช่ไหม
ครับ
ขนมปังกับแฮมเฮ้ยมันกินได้ก็ใช้กินในการถาม Was essen Sie ให้มันสุภาพมากกว่านี้ก็ได้ Was möchten Sie essen คุณอยากกินอะไร อย่างนี้ก็ได้ หรือว่า Was nehmen Sie คุณจะรับอะไร คุณจะเอาอะไร หรือ Was bestellen Sie คุณจะสั่งอะไร เพราะว่ามันมีคำว่า bitte ด้วยแบบมีความสุภาพอยู่ในประโยคนิดนึงเห็นไหมแสดงว่าต้องคุยกับ
ครับ
น่าจะไปคุยกับคนอื่น น่าจะไปคุยแบบสั่งอาหารอะไรประมาณอย่างเงี้ย ดูข้อ 3 บอกว่า Ich möchte gern ein Glas Wein ein Glas Wasser Ich möchte gern ein Glas Wasser ฉันอยากจะได้
แก้ว แก้ว
น้ำสักแก้วหนึ่ง น้ำเป็นไร
น้ำเป็น
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ก็ต้องดื่มใช่ไหม
ครับ trinken ได้ไหม
trinken ไม่ได้ เอา trinken ขึ้นต้นไม่ได้ เขาไม่มีหยามีนาย บอกว่าฉันอยากดื่ม
ฉันอยากดื่ม
ฉันอยากดื่มน้ำ ฉันอยากได้น้ำ งั้นก็ถามเขาว่าอะไร อยากดื่มอะไร ถูกไหม
ครับ
มีคำว่าอยากอยู่ตรงนี้เห็นไหม เอามาช่วยก็ได้ เป็น
Möchte
möchten
Sie
Sie อ๋อ ไม่ใช่ ขอโทษ ต้องมีของก่อน อยากดื่มอะไร Was
Was möchte
möchten
Sie
Sie ดื่ม
trinken?
trinken Was möchten Sie trinken คุณอยากดื่มอะไร
Was
Ich möchte gern ein Glas Wasser ไหม
Was möchte Sie
จริงๆถามว่าคุณอยากได้อะไรเฉยก็ได้ Was möchten Sie จบก็ได้
อ๋อ
แต่เนื่องจากอันนี้เรารู้อยู่แล้วมันเป็นน้ำ มันเป็นของที่ดื่มได้ใช่ไหม
น้ำ ครับ
ถามว่าอยากดื่มอะไรก็จะได้ครบถ้วน
ต้องใส่กริยา
ใช่ เพราะมันมี möchten ข้างหน้าเนาะ เป็นตัวช่วยอยู่แล้วใช่ไหม Verb ช่วย
ครับ
Verb จริงอะไรไว้ข้างหลังสุด
ครับ
ข้อ 4 บอกว่า My Lieblingsessen ist Hähnchen อาหารที่ฉันชอบที่สุดคือไก่
สุดคือ
ถามเรื่องอะไร ของชอบ
ถามเรื่องของชอบ
ของกินที่ชอบ
Was is
What is
Ihr Lieblingsessen?
Ihr ใช่ มันมีคำนี้ก็หาคำนี้มาเติมเนาะ What is
Ihr
Ihr
Lieblingsessen?
Lieblingsessen อาหารที่คุณชอบที่สุดคืออะไร ไหมคืออะไร นี่ตัวนี้ก็มี is ตัวนี้ก็มี is เห็นไหมคะ ของกินที่ชอบ อันนี้ของคุณ อันนี้ของฉัน เห็นไหม เปลี่ยนคำเขาด้วยถ้าไม่รู้ ยืมคำเข้ามาใช้ มีบอกอาหารที่ฉันชอบ ก็ต้องเป็นอาหารที่คุณชอบ เนาะ ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะ ถามว่าชอบกินอะไรก็ได้
Was gerne
Was essen Sie gern หรือ
essen Sie gern?
Was essen Sie am liebsten เอาแค่ Was essen Sie gern ก่อนก็ได้อะ
ครับ
พอจะถามได้อะไรเงี้ยนะ นี่ถ้าไม่รู้จริงๆนะ
ครับ
อ่ะ ต่อไปข้อ 5 Der Fisch schmeckt wunderbar ปลา อร่อยมากๆเลย อร่อยเลิศเลย ถามอะไรดีอะคะ
ปลาอร่อยมากๆ
ต้องถามว่าเจ้าปลาเนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหม
ใช่ครับ
ถามว่าปลามันเป็นยังไง นึกไม่ออก มันมี Verb อะไร schmeckt ใช่ไหม
ใช่ไหม
ถามว่ามันอร่อยอย่างไรก็ได้ อร่อยแค่ไหนมันเป็นยังไงเนี่ย
กับว่า
อย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว was ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอครับ
<laughs> มันบอกเป็นอย่างไรมันดี
อ๋อเป็นอย่างไรอ๋อ
มันไม่ดียังไงเนี่ย
อย่างดี
เราใช้คำว่า wie ถามว่าเป็นอย่างไร
ครับ
wie อ่ะยืม verb มา
Wie
wie
schmeckt
schmeckt der Fisch
der Fisch
ปลาเนี่ยมันเป็นยังไงหรอ
อ๋อ
เยี่ยม ยอดเยี่ยม เลิศ
ก็เขาถามว่าปลานี่อร่อย
อร่อยดีก็ถามว่าปลามันอร่อยยังไง
ดี
ก็อร่อยดีไงดี
ครับ
อันนี้แบบตอบเป็นคำถามแบบกำปั้นทุบดิน แต่ว่าความจริงแล้ว ถ้าจะให้แต่งประโยคที่มันรู้เรื่องเข้าใจมากกว่านี้ ดูดีกว่านี้
ครับ
มันควรจะถามว่า คุณเห็นว่าปลาเป็นยังไง
อ๋อ
คุณชื่นชอบมันไหมอย่างไร
ช่วยเติม
เวลาถามก็จะเป็น
ฟี
wie
findet
finden Sie
Sie
den Fisch
den Fisch
den นะ คุณเห็นว่าสิ่งนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
คือประโยคนี้เป็น
อันนี้กรณีที่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะถามอะไรดี
เออ
มันมี Verb มาช่วยได้เนี่ย
ครับ
แต่งประโยคจาก Verb ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้อยู่เนาะ
ครับ
แต่ความจริงเนี่ยประโยคนี้มันสวยกว่า มันดูดีกว่าเท่านั้นเอง ประโยคนี้ผิดไหมไม่ผิดนะ ตรงเป๊ะเลย แต่มันจะดูแบบแปลกนิดนึงว่า
จะ
เอ้ยถามว่าปลาอร่อยแค่ไหนก็อร่อยดีนะ เนี่ย
จะดูแข็งเลยใช่ไหม แต่ถ้าใช้ตัวนี้มันจะ
ใช้ตัวข้างล่างก็จะแบบว่า อ๋อ ดูประโยคมันจะแบบนุ่มนวลขึ้น ดูแบบว่าเป็นคนพูดกันมากขึ้น โอเคนะ
ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูป